กินก็จับถูกเลย
น้องมะนาวมีขวดว่าใครใช้ขวดเอา
ใช่น้ำมันเบรกเห็นว่าต่าง
แม่น
ชีวิตได้แล้วว่า
เนาะ
อ๋อขี่ว่าคือเหี่ยวพอโทษออกนะ
เหี่ยว
ลำบากเลยเนาะ
ดินจุดโกนเบิดเนาะ
เมื่อวานนี่ถมนะคันมาถมให้เต็กได้มันปวดว่านี่เนาะ
อืม
เบิดแล้วแบบเนาะ
เออสิเบิดแล้วบัดนี้ ห้องเลย
สั่งลาเจ้าของบ่ จุดจุดขี้แตกออก
เอาไปซับแม่นดีกว่าไปดินเลย
เน่าไปไว้แท้
ไปลอยเมื่ออีกนะ
หา
เมื่อหรอก
เมื่อก็ยาก
พอไปก็ยาก
มาผู้จุงไป
หาน้องเตอมาก่อน เนาะแม่ก็เป็นห่วงงัวข้าเจ้าไปเป็นห่วงเจ้าอีกเด้อค่ะ
ไปดินกลางเวทกลางเวทเพิ่นฮ้อนอากาศเพิ่นฮ้อนเพิ่นเสียมันดินนั่น
เช่นมือเฮือนเนี่ยกับหมดมีแต่มันพอม่อนได้อยู่หาจุดไทย
พังสิว่าผัวเมียเพิ่นอยู่นำกันเขาไม่ปากมันจะอย่ากวนเพิ่น
เออ ผัวกับเมียเพิ่นอยู่นำกันเจ้าสิไปเล่นน้ำวัว
บรรยากาศร้อนๆที่เพิ่นก็เปิดพัดลม
ผิดปรากฏการณ์อย่างยิ่งใหญ่ได้หั่น
เพิ่นบ่ได้กินน้ำเจ้าเลยค่ะต้องไปดอก
เพิ่นจะอยู่2 ต่อ 2บ่
แม่นเพิ่นก็อยู่เป็นส่วนตัวครอบครัวเพิ่น เพิ่นอยู่ในเฮือนจะสิไปบุกเข้าไปดินบ่แม่นแนวเด้
<laughs>
เนาะ พูดเห็นเพิ่นออกมา ยามแลงคนพาคนอยากจะไปลิ้นอันนี้เพิ่นไปอยู่ในห้องไปลิ้นน้ำแน่ เพิ่นอยากอยู่ครอบครัวเพิ่นเด้ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่น ผัวใหม่เมียใหม่
เดี๋ยวเบิ่งตากันติ
ไปดิน
ไม่เห็นบ่สาหร่าย
เจ้าก็เป็นกกคแล้วบัด จักบ่ยังกขคนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC หักแพงเบิดสุขูสู่คนเนาะ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างใจอีกคือเก่าเนาะกะพบพ่อกับสว่างตอนนี้กะยัง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาน้องมะนาวอีกคือเก่าเนาะกะ เพิ่นว่าโทรศัพท์เพิ่นบ่มีซิมเนาะ เพิ่นก็สิเอาลงมาให้เบิ่งเนาะว่าเป็นจังไรเนาะคือว่าเติมเงินบ่ได้จังซั่นจังซี่เพิ่นว่าเนาะ
มาเปลี่ยนกันมาเปลี่ยนบอกกับของข่อย
ของเจ้าได้หัก
มาเจ้าอุ้ย
ว่าแบบบ่มีซิมมัน
เครื่องได้แบตจุดตกขีดแดงบ่นี่ บ่แม่นเนาะ ยัง
เบิ่งให้ดูหาสาวหลาย
คืออัน ฟ้าบ่เหลืองฝนตกมายังคือ ปิดโหมดการบินนี่ยังเปิดบ่
ปิดปืนแน่เขาปิดคืน
โอ้ยสิจัง
ก่อนเลิกคือมื้อนั้น
โอ้ยค่ะมันตกกันจังปิดหมดขับมาแล้วปิดได้หรือบ่
แต่ว่าโทรบอกบ่เข้าแล้วหั่นติ
เบิ่งหาเบิ่งเงินก็เริ่มมีเงินอยู่บ่นี่
เขาปิดอ่ะอันฮาบีบมันเป็นสีผ้าบ่ปิดนะ แม่นบ่
หืม
เอาบีบเป็นสีผ้าปิดบ่แบบนั้นนะ
ปิดยังปิดเครื่องนะ
ปิด คือบินนะ
ยุน
ขอความแจ้งเตือนผ่านไว
สีฟ้านะมันสิเปิดแต่ว่านะ
เปิดบ่นะ
เออมันเป็นสีฟ้านะ
มันคำว่าปิดไปนะ
จะได้ให้ ปลาลายเบิ่งให้กลัว
บ่คำว่าบีบเป็นสีผ้านะปิดบ่คือเปิดนะ
อะยัง หมดการบินนะ
บีบ ปิดบ่คือเปิด
เดี๋ยวหนึ่งเด้อโอ้เบอร์ของเพิ่นนี่งามเด้ถ่ายมัน0 0 0 0นี่มีเบอร์อยู่ไปจังสิบ่มีซิม
ตือว่าปิดได้แบบนั้นนะ
มีเว้าอยู่
บีบเป็นสีผ้าบ่
ชื่อโทรศัพท์เขา
บ่
ปิดบ่
ก็ใส่หายด้วยเลย
มันขึ้นสีม่วงอ่ะแม่นแม่น หมุดการบิน เปิด
เป็นสีผ้าเปิดบ่
เปิดเปิด เปิดแล้วมาสีแบบว่าบ่มีสัญญาณหยังเลย
อืม
เขาก็พอปิดเครื่อง
คำว่าปิดนะแบบได้ปิดเป็นสีขาว
นี่นะจะเอามาไว้ป้าไว้นี่บอกแล้วนี่
เราได้ปิดนะได้ปิดนะ
ใส่ตัวหนาแล้วนี่เออ นี่น้องมะนาวเพิ่นกะ
นี่เห็นบ่อันนี้คือเปิดนี่แบบว่าเวลาไผโทรเขาก็บ่ได้นี่มันขึ้นสีนี่นี่
อย่าคู่เนาะ
อืม
นี่ปกตินี่โทรได้นี่
ปิดบ่อันนี้นะ
ปกติปิดไว้
ใช่ปิดได้ค่ะ
มันว่า เอา
คือมืดแท้มืดแท้นะเปิดแจ้งแจ้ง
เบิ่งเอาแสงขึ้นนะ
ปิดได้ค่ะ นี่บ่ปิดนะ
เปิดเด้อนี่อันนี้คือเปิดโหมดการบินกันคนโทรเข้ากันฟ้าเดือมกัน
มีการผ้าพาบ่อันนี้เดี๋ยวเป็นปิดบ่
เปิด เปิดโหมดการบินคือเปิดแบบว่า
เปิดแม่นบ่
เออ
คล้ายๆเฮา แบบว่าเจ้าเปิด
ถ้ามันเป็นสีแบบนี้เนี่ยแม่นเปิดเด้อ
เอาฝนตกผ้าเดือมอะไรเฮ็ดแบบนี้บ่
แม่น
เออ
คือเวลาที่เจ้า บ่อยากปิดเครื่องเนี่ยเจ้ามาเปิดโหมดการบินมันขึ้นสีนี่แหละ มันก็บ่รับสัญญาณโอเค
แบบนี้แม่นปิดบ่
บ่จำเป็นต้องดับเครื่อง
แบบนี้แม่นบ่รับเครื่องก็ได้บ่
ถ้าเจ้า ลองจิ้มเบิ่งดูค่ะ
บ่รับเครื่องก็ได้บ่แบบนี้นะ
จิ้มเบิ่งจิ้มเบิ่ง
เออ
เอออันนี้น่ะคือ
โทรได้บัดนี้
โทรได้บัดนี้ปกติ
อันนี้แบบนี้นะโทรบ่ได้ปิดบ่
บ่ได้
อืม
สัญญาณดีส่ำใดก็โทรบ่ได้คันตัวนี้ขึ้นแบบนี้นะ
แบบผ้าล้างผ้าเดือมก็ได้บ่แบบนี้
แบบนี้อ่ะเจ้านอนดิ้นเกมได้เซยแบบนี้คันว่าเจ้าเปิดตัวนี้สีนี้แล้วนะ โอเคแบบนี้นะ
อันแบบนี้นะผ้าล้างผ้าเดือมก็ได้บ่ปิด
อืม
แบบนี้มันพาหัวคันแบบนี้มัน <laughs> คันว่าจะเปิดแบบนี้นะ
เขียวนะ อืม แล้ว แบบนี้นะผ้าบ่แบบนี้
เออ เออบ่พาแบบนี้
บ่พาแบบนี้
อืม
เออ
สื่อใครเนาะอันนี้บ่เข้าใจ
แต่ว่าเออ เขาส่งเงินว่านางยังมากอะ เออบ่ได้แบบนี้อืม
อืม
เออเข้าใจแล้วบ่บัดนี้
อืมเข้าใจแล้ว
เออหลีดไปเรื่อยๆมีหยังแน่โทรศัพท์นะมี
เอามาถามอีกรูปบัดนี้ป่ะเอา
ถูกบ่
แล้วบ่หูอีกถ่ายแล้ว
อืม
ถูกนะ
อืม
บ่มี
เอ้าเจ้าของบ่ถ่ายคือคนบักงามหนึ่ง
บ่ใช่เบิ่ง
เออ
อืม
ถ่ายรูปกับ ถ่ายแล้วเฮ็ดพักแต่ละมื้อ ป๊าดโธ
เนี่ย
่
ว่าแต่บ่ไทย
ว่าแต่บ่ถ่าย จนว่าเต็มเครื่องไงป๊าดน้องสาวนี่คืองามแท้
คันไทยจะสิจำได้อีกเนาะ
บ่แล้ว
ใครเป็นคนถ่ายนะ
เบิ่งหัน
เยี่ยมไทย
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ถ่ายนะคันเพิ่นถ่ายจักสิซ้ำใดพี่น้องเอ้ย
<laughs> อันนี้แค่เล่นๆเพิ่นวะ
บ่ถ่ายเพิ่นว่าเออ
อันนี้แค่ดินๆเด้นี่ คันจริงจังนี่ขอย่านว่าผู้ได้เครื่อง จนได้ล่าง คุณมะนาว
แบบนอน อยู่เถียงนา
<laughs>
แบบนี้กับแม่เพิ่นตอนไปหมกด้วยนี่เนาะ
งามขนาดที่
อันนี้ยังจะนี่การ์ตูน อันนี้ก็ บ่าวถ่ากับเมีย
<laughs> ถ่ายไปเบิดบัด
เพิ่นมาถ่ายน้องมะนาวน้องมะนาวถ่ายเพิ่นคืนติสองคนเพิ่น
เป็นได้ไทย
ฮะ
เพิ่นถ่ายเองบ่
อืม
เออ
มีแค่เอามาได้เอา
เป็นเจ้าก็กด ลองบวกผมดูค่ะ
มาบัดนี้บักเกียก
เอามาโท
เปลี่ยนเลยเลยนะเปลี่ยนละจอยเลย
เจ้าเห็นภาพเคลื่อนไหวเนาะ
เปลี่ยนเลย เนี่ยวันนี้บีวันนี้นะ
เอามายังนี่สาวยังนี่ป้าดโทสาวฝรั่งบัดนี้
<laughs>
<laughs> มันก็แค่จึงเปลืองแบตนะ มันเป็นภาพเคลื่อนไหว
อืม
เครื่องคิดเลขแล้วนี่ก็มีแค่เจ้าคิดอย่างบอกอะไรเงินอะไรคำบ่เป็นเด้อเวลาเจ้าสิบวกคนถามนะ
อืม
2 บวก 3เป็นเท่าไรอ่ะคิดเอาในมือนี่ตีนมานับใส่กันเป็นเท่าไรอ่ะหาว่าซะ
เป็นห้าเนาะ อืม
อันยังคิดบ่แม่นเอาเครื่องคิดเลขเด้อ
ยังมีอยู่บ่ว่าเขาส่งนั่นอันนี้มาให้นะ
ส่งยัง
ส่งจักส่งอย่างแล้วส่ง
เอ้าเพิ่นบ่ได้เติมนิดเติมเงินบ่เข้าบ่เจ้านะ
เติมบ่ได้
เอามาจ้ะถึงว่าเติมเงินสิเติมเบิ่งนี่คันบ่เข้ามีบ่
บ่มี
หาลองเติมให้เบิ่งนี่ คันว่ามันบ่เข้า กดผิดจักจังบ่เข้าบ่
มื้อหน้าก็สิไปซื้อมาเติมเบิ่งก่อนเติมมันสิได้บ่แบบนี้บ่ได้เด้
เจ้ากดแนวใดจังบ่เข้าไผเติมให้นะ
เอาไผมื้อนั้นน่ะทุกคำเนาะ
บ่บางเทื่อเฮาก็กดตัวเลขผิดตัวหนึ่งมันก็กดใหม่บางเทื่อเอ้ยก็เคยกดผิดอยู่ว่าแต่มันบ่เข้าเติม2-3เทื่อเทื่อ เฮากดผิดบ่เข้าเฮากดใหม่อีก ทุกครั้งมันก็มีบัตรผิดพลาดนะครับก็ต้องกดใหม่ หรือว่าบัตรเติมเงินตัวนั้น เพิ่นใช้ถึกใช้ไปแล้วจักบ่เงินบ่มีจัก
มาเติมเงินนั่นปันเยี่ยมเติมมาได้
อันบัตรใบนั้นนะ
อืม
เอ้าสร้างว่าแท้ หรือว่าเจ้ากดเรื่อยมันหลอกบ่
เริ่มไปกดด้วย
เจ้าหาบ่ให้เบาคำโทรถามศูนย์เบิ่งว่าเป็นเพราะหยัง เวลาเติมเงินบ่เข้าจะโทรถามศูนย์เด้อบัดนี้เด้อ
ลงทะเบียนต้องรอเพิ่นเนาะครับ
บอกให้ลงทะเบียนบ่
ทะเบียนอาชีพมันไหนได้หรือบ่นี่
จักแล้ว จักว่าสาววันคำลงให้แล้วจัก
เราว่าไล่อยู่หรอวะ
คือได้ยินว่าน้องเตอว่าเมื่อหาคนมาเผางัวซั่นบ่
อืม
เพิ่นเว้าอีหลีบ่คือบ่ดี
อืม
ได้ยินเพิ่นว่าเมื่อบ้านเอาหาคนมาเผางัวซอยก่อนว่าซั่น
แล้วก็มันมาหาลิ้น
สิเผาอีหลีบ่
เท่ายากแล้วยังมือตายอยู่เนาะ
เผาเป็นๆนี้ ป๊าดเย็นขนาดพวกของคาม
มันบ่ได้กินยาอะไรมื้อสไตล์เนาะ
เนื้อทองเด็กเลยใกล้แล้วบัด
ตับไตใส่พุงเพิ่นเน่าเบิดแล้วจักเนาะ
สามมื้อเนาะ กลัวแล้วเนาะแต่มือบุญเฮือนเขาชม
แม่น
เอ๊ะ
ฮอดแล้วหามื้อเนาะ
สี่มื้อแล้ว
ยังบ่ได้เช่าเลยนะเป็นห้านี่ก็เนาะเช่านี่ก็ยังพอประกาศอยู่
อยากเบิ่งจิรอน่ะเจืออยู่
บอกกล้วยบ่กล้วยบ่คืองัว
เออ ควาย
แฮ่งหนักเข้าบัดนี้ควายตายเนาะแต่อีตนเพิ่น
ถึงงัวถึงควาย
เนาะน้องมะนาว
แล้วแต่ดิบบ่ได้ไปหาซื้อเลยแต่ดิบก็
มื้ออื่นจึงซื้อตลาดนัด
อืม
อืม
วันค้านในมื้ออื่นลงตลาดนัดบ่
ผ่าตัดออกบ่อยแม่บอกอยู่ว่าไม่ใช่ว่าผิดเป็ดเป็ด
ลงอยู่
ไปเอาผ้ามาตัดไปอยากเบิ่งเอาผ้าตัดเด้เอ้ยตัดบ่ได้เป็นในผ้านี่ยันบาดออก
เลย
โอ้ยไว้ตัดเฮือนมีดบ่เข้านาน่ะผ้าบ่เข้า
กันว่าเขาเอาไปตัดให้เบิ่งแหน่ซั่นดอก FC เพิ่นตัดเป็นอยู่บ่เอาผ้าตัดเล็บนะ
มื้ออื่นก็สิถามเบิ่งได้แต่ดิบ
ตามยังย่างเข้าไปห้านก็เห็นบ่ได้หั่น
ห่านจีนนี่ติอึดหยัง
มื้ออื่นจึงลงตลาดนัดเด้อ
อืม
ไปเมื่อนั้นไปว่าจะชื่อแพบน้ำมันจีนหาเดียวทงแพบทุกเวน เดี๋ยวมาชื่อน้ำชาวโต๊ะ
อยู่ข้างเจเด้มีอยู่ มันหลาย
อยากให้แผบนะ
เครื่องหลายพอจัก้ยังบ่เห็น
โอ ย
แต่ก็เป็นธงเป็นธงเลี่ยนชลาอยู่เขาหาตัว
มีครบเบิด
น้ำเจพุ่นเด้ทางอันนั่นพุ่น
พาไม่น่าถ้าชมนะไม่ชมมันชมนี่ตายนะ
แต่หมันบ่
อืมใช่เพ็บนะวะจักหาเดียวรู้หรอวะ หาเดียวไปเดียวมาบ่เห็นออกนะวะ
มันหลายอย่างโพดเนาะแนมบ่เห็น
อืม
มื้อหน้าจะให้น้องเต้าไปเลือกบัดนี้
มันหลายเนาะ แต่จุกอนได้ว่าจะไปชื่อบัวแบบบ่เห็นตู้คำว่า
ตัวข้ามาเช้าเงินในชื่อชิดหมูกิน
มื้ออื่นน่ะเออ
เพิ่นผากมาให้
อะไรฮะ
จูชิดคือว่าตะเลงมื้อนี้ได้เพิ่นว่าสิชื่อข้าวมาให้จักสองสามศอก
อ๋อ
สองสามสอบ ป๊าดโธ
ดีใจนำเด้อฉัน่ ชิ้นหมูอีกข้าวอีกว้าวฉันสิกิน
สองสามสอบนี่ บ่น้องมะนาว
อืม
ซากินนี่สังเกตบ่ว่าสอบหนึ่งนี่มันกุ้มเดือนบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ฮอดเดือนว่ามัน50โลมันบ่ได้เต็มสอบเด้ว่า
บ่ฮอดบ่
มันบ่ได้เต็มสอบไว้นะ
มาคือสิได้แท้สามคนกินหนึ่ง
บ่ได้
เอ้า เต็มเต็มแล้วชุดน้ำหา10 โลนะ
อืม
อืม บ่ได้นะ
น้องแอมก็ไปเลยยังสามคนกลับมาสองตัว
อืม อืม บ่ได้ติ
บ่เต็มสอบอะเนาะ
ระหว่างข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวนี่ข้าวเจ้าเจ้าก็มักอยู่บ่
มาอยู่ฮะ
คือบ่ให้เพิ่นเอาข้าวเจ้าสอบหนึ่งมาหุงกินมันบ่เปลืองเด้
บ่ได้เอา
แต่เอื้อยยังมักกินข้าวเจ้า
เหนียวเบิด
เพราะว่าข้าวเจ้านี่บางเทื่อตอนเช้าเจ้าหุงข้าวเหนียวเนาะบัดตอนแลงหุงข้าวต้มหุงข้าวเจ้าจั่งซี้ เปลี่ยนกัน ข้าวเจ้านี่มันบ่เปลืองน้อยๆเดียวนึงก็เต็มหม้อ แกงกินกับหน่อไม้ตำบักหุ่งก็เข้าท่าอยู่เด้เด้ ไข่ทอดไข่
มีจะเอามาให้ยังไม่ลวกกินไหน
เอ้าบ่อยากบ่นะ
จะได้ลวก
อืม
อืม
มันแรงไม่สิลวกจะไข่กิน
อืม
อืม
เออเพิ่นก็ถามมาเซอร์ไพรส์ตอนแรกพุ่นแหละทางข่าวสารทางบ่าวคำเพิ่นก็
เพิ่นบอกได้เช้านี้จะแรงก่อนเพิ่น
อ่าเพิ่นบอก
จากลูกเพิ่นสิเอาชิ้นหมูให้ล่ะ
จังแล้วมาบอกเพิ่นชื่อเพิ่นว่าสิเอาเงินให้ชื่อเองเด้อเพิ่น
อืม อืม
ดีแล้วซื้อเองก็ประหยัดบัดนี้เราก็ลงซื้อตลาดนัดเอา
เจ้าก็ ซื้อไข่น้ำพร้อมบ่
เราก็หาซื้อหนังเค็มซื้ออิหยังแนวมันประหยัดเป็นแมงขนุนช่วงนี้แมงขนุนหลายก็ซื้อแมงขนุนหรือว่าบ่มักบ่แมงขนุน
อืม
กินอยู่กับข้าว
แต่ว่ามันยังตัวอ่อนเนาะยังบ่มีไข่
ไข่เดียว
ไข่อะไข่อ่อน
ไม่อ่อนแล้ว
บ่แบบโตมันยังบ่แข็ง มื้อเช้านี่ป้าดโธ่คนหาบส่วนกันซอยแน่ซอยแน่ซอยแน่ว่าซอยจังได้เจ้าหาบส่วนกัน <laughs> ซอยซื้อแน่เพิ่นว่า
ขนม วัดน้อยวัดว่านะ
แม่นบ่เคยก้านแมงขนุนจักเทื่อ
ว่าเขาเมื่อนั้นว่าก้านพกติ้วพกน้ำเต้าเขา
แม่นนะกกติ้วกับกกขามเนาะแต่เก่า
บัดทางนาบัดบ่มีเด้ มีแต่กบติ้วอะบ่มีแมงขนุน
มันพกขามพ่อ
น้องเต้าเคยขุดอยู่ว่าแมงขนุน
เฮ้ย
น้ำเหงาใหม่
เฮ้ย
ป้าดไปขุดแมงขนุนคักคือหยัง
รักวันรักเนี้ยคนมีบ่เอา
พูดปีนั่นเลยตอนแรกของ
มันในนางนี่นะ
ได้10ตัว 20 ตัวก็ดีใจ
อืม
ไปชื่อกับเมียอยู่บ้านน้อย
ได้เขาแบบว่าเขาขุดเอามันม่วนเด้
มาขายต่อ
มันช่อนกัน
กับสองชอบแล้วก็
แม่น บางโตก็
กับหมอรัดนะจนชิเต็ม
3 โต บางผู้ก็2โต3 โตเนาะ
ชื่อเบิดลายได้เบิดล้านหนึ่งคนละ
พูดปีนั่นเช้าตัว
ได้ไปขายถุงน้อยไปขายตลาด
จกเอาจกเอา
แม่นเอื้อยก็คือจะไปขุดอยู่แมงขนุน
ถุงชาติน้อย
แต่จักมันอยู่ไส
มันทันได้มียามนี่นะ
ดอนมีก็มีเด้เนาะ
ทันได้มียามนี่
อืม
ตกเรื่อยผุนเดือนหาโลกผุน
คือจะไปซับหวายเนาะน้องเต้าจักสิไปซับอยู่ไส
อืม
โคกเลยเนาะ
อืม
พืชอย่างหยัง
บ่ได้มีโคกอะสว่าง
อืม
แต่เก่าห่อขายอยู่ปีแต่เก่า
เจ้าไปเบิ่งในโคกบัดนี้นะ
อืม
เขาปอกขายปีแต่เก่า
บ่ได้มี บ่มีแล้วบัดนี้นะ
วายโคกเนาะขาวายแซ่บเนาะ
อืม
คนเฒ่าจมอยากแซ่บบ่มีแปลงเป็นสวนมันเบิดแล้ว แต่เฮ็ดปีนี้บ่ฮู้สิได้กินหรือบ่ บ่อนที่เฮ็ดเคยออกหลายๆบัดเป็นป่ามันเพิ่น
เขาว่าเฮ็ดบด นี่นั่นสาวนนตาว่าชอบเฮ็ดบดเขามาขายว่ะ
อืม
แล้วเต้าไปหาเลาะเมื่อ
อืมไปหาเลาะเบิ่งเห็ด
โอนไป
ลายขายมื้ออื่น
ไอ้ที่โคกนะ
แม่น
อยู่ใจแล้วก็มาเช้าจะไปเจอ
เฮ็ดบดเฮ็ดข้าว
ฝนตกสิก็เห็ดเพาะออกใส่หัวปีใครอยู่เนาะ
ปีนี้น่าสิบ่ออกเนาะได้ยินเพิ่นว่าปีกายมันออกหลาย
เป็นหยัง
โอ้
ปีนี้น่าสิบ่มีเฮ็ดเพาะปีนี้ พอมีเฮ็ดเพาะก็ขอแต่มีเฮ็ดละโงกเนาะน้องมะนาว
อืม
คนตกมาเฮ็ดตกบางปีกินมันปีกายนี่มันคือบ่เป็นเห็ดเพาะเนาะคือบ่หลายแต่เก่าคือหลาย
ปีกายนี้
บ่หลาย
ปีกายนี่เพิ่นว่าหลายอยู่เด้
มีแต่บ้านอื่น
ให้บ่แม่ป้า
อืม
มึงเฮ็ดตกเด้
ฉันบ่
อืม
เก็บกินน้ำเพื่อนกวดเอากวดเอายังบ่มี
กินว่าเก็บนี่อายุยืนแน่น้องมะนาวเว้ยเพิ่นว่า
อย่าเฮากวดมันกี่บ่าเทียบยำเขากระแดง
เอ้า คักปานหยังเด้อบัดนี้
กวด
อ้าวตอนผูกคนเมียนน่ะบนแจกเขาวินนี่เด้
กินกอกเลย
เออพี่กายดิ
<laughs> ผูกคนเมียนทั้งล้มทั้งฝนแม่มาแต่หมู่แล้วมันกวดกินกวดกิน
โอ้ยเด้อ
ตกเองว่าหย่ำเขาก็เลย
คักปานหยังเนาะ
เออไม่ได้เนาะเราเจกันว่าพอเบายาวแล้วฝนตกแห้งเนาะ
ตกจังหวะเก็บก็ตกลูกก่อนผู้ใหญ่ มันก็ฮุบเอาฮุบเอา
เออมันสาดเก่าหลังนั่นบ่คน
มันฉากเขาในเฮือนได้มันฉาก
เออบ่มัน
เก็บกินติ
ทั้งใต้ฉากทั้งเหนือ
ขาดนะเนาะ
เขาก็โต้นอยู่ในเฮือนแบบ
มันก็คือกันกับกินน้ำแข็งอย่างนี้สั่งอยากให้เจ้าก็
เก็บเลย
เคยได้ยินคนเฒ่าเพิ่นว่าว่ากินครบ100เม็ดอายุยืนจะลองกวดเอาฮอด100เม็ดเด้อบัดนี้ กินบัดนี้อายุยืน
มันก่อนก็
ออกลายแล้วเขาบอก ออกเด็กหน่อย
อืมคือน้ำมันน้ำก้อนบัดนี้ติ
เมื่อแหละ
เวลา
ลูกนั่งมักแม็กอยู่แล้วว่ะไปเอาพักกับเป็นล่มว่ะลึกล้ม
ไผล่มนะ
เป็นหยัง
เอาว่าพักขวดหัววิล่มมาตู้เด่นท้ายบ้านดีกว่าตู้ครับมาว่าชาติเฮ็ดได้ถึงล่มนะ
ไปเป็นบ่จังล่มนะเล่าให้ฟังดู
ออกวิทั่ว
ย่อ
ผมไม่หัว
ย่อขาตั้ม
เอ้า เมื่อยแห้งปานนั่นบ่
ลูกจองเทือยังล่มอยู่หั่นน่ะ
นั่นน่าจะไปเป็น
ตู้ข้าหมูเป็นแก้งอเป็นแก้งตั้งล่มได้พุ่นน่ะ
ไผสิแกล้งเนาะล่มกูแม่นว่าบ่เจ็บเนาะอุ๊ยเพิ่นแล้วปานว่าถิ่มกับสอบเข้าเลยเนาะ
มันเป็นหยังมันอ้วนแห้งนักขานักแข้งบ่
FC โทรมาคือที่ก็ไปเอาพักคือว่าล่มเนาะ
เออ
เออ FC โทรมา
เออ
แม่ก็ร่างกายได้หรอวะจังไหนไขมันได้หรอ
เออ
อ้ายฮักหรือพ่อฮัก
ผู้อันถือหมวกแม่นบ่
ไม่หัก
เออแม่ฮัก แม่ฮักคนใดน่ะจักคนแม่ฮัก
คนใช้พูดว่ามีใช้แว่นตานะนี่มีอยู่
เออก็งามได้อซะเนาะใส่แว่นตา
บ่ใช้เบิ่ง
เบิ่งค่ะ แม่หักน้องมะนาวนะ เพิ่นเห็นในคลิปติเป็นได้ไดติ
ตู้ข้ามมาตู้ชิดกับหัวใส่คดใส่โคอ่ะคือ เอาพักกับล่มสองเทื่อยังล่มอยู่พุ่น
อืม
น้องมะนาวสิให้เบิ่งแม่ฮักเพิ่นว่าซั่น
นี่ใช้แว่นตานี่ นี่
โอ
เออ้
แม่เลไลนี่
อืม
เพิ่นโทรมาเพิ่นเว้ายาวเว้าโดนบ่
เออ
เมื่อยบ่
นี่แว่นตาจะใช้แล้ว
อืมใส่แว่นตาบ่เจ้าก็มักบ่แว่นตานี่
งามได้แม่เลไลนี่
นี่ไล่แล้วชื่อน่ะ
อืมแม่เลไลชื่อเพิ่นน่ะ
เออ
อืม
เพิ่นเป็นคนผู้งามได้
งามแล้ว
อืม
เพิ่นยังยินว่ายังโสดอยู่เรายังบ่ได้แต่งงานเด้
แม่นแล้ว
ที่เราถามเราว่ามีลูกว่ามีแล้วเรายังว่ายังโสดอยู่หรอ
เพิ่นโสดแต่ว่าเพิ่นหาเงินเก่ง
มันเก่ง
สมบัติเพิ่นหลายเพิ่น
มันจะไปโค่นโค่นยาใส่เบิ่ง
แม่นอยู่ เพิ่นขายได้อะไรเนี่ยเพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นขายแล้วก็เฮ็ดงานแล้วก็ปล่อยเงินกู้หยังอู้
อืม
งัวนี่เป็นตัวแม่นั่งตามที่อ่ะมองตรงได้ตอน
หลายอย่าง
งัวนะ
สิเบิดเด้อจังเนาะ
เออไปเบิ่ง
อ๋อเป็นนางเด้อ
มันยังอาย
นะ
ไปเบิ่งงัวน้องมะนาวไปน้องมะนาว
ไปถือเอาโทรศัพท์
เอ้าน่ะสักบึ้มบึ้มเขา
เนาะเห็นแล้วบรรยากาศยามเช้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ปาดเนาะน้องมะนาวเพิ่นโหดอยู่ค่อยจังได
อย่างน้ำเขาแห้ง
เฮ้ยจ่องอ่ะ
ต้องใส่ขวดเนาะใส่ขวดเอา
จ่อกินนะจ่อกินน้ำเนี่ย
หากินก็จับถูกเลย
น้องมะนาวมีขวดว่าใครใส่ขวดเอา
ใช่น้ำมันเบรกเห็นไหมตาว่า
แม่น
มันสิเบิดได้นะว่านี่
ไปไหม
เนาะ
ขี่ว่าคือเหี่ยวพัดโป้ออกนะ
เหี่ยว
ลำบากเลยเนาะ
ดินจุดโกนเบิดเนาะ
เมื่อวานนี่ถมนะกันมาถมให้เต็กได้มันปวดว่านี่มันไงวะ
อืม
เบิดแล้วแบบเนาะ
เออสิเบิดแล้วบัดนี้ ห้องเลย
กินน้ำ
สั่งลาเจ้าของบ่เนาะ เพิ่นก็จนขี้แตกออก
แม่นได้แต่มึงเนาะท้องมันนี่
อืม
จักเป็นจังใดเนาะ
ท้องเบ่งเลย
ขี่ทั้งเหี่ยว
มาน้องมะนาวขึ้นมาทักแพ้บัดนี้
ทรมานเนาะ แต่มันไปง่ายแค่อยู่เนาะ ตาดผักเป็นปลูก เหนียวแต้วอยู่ อ้าวก็มาเหี่ยวนี่มันอยู่นี่แต่เก่าก็คือหาก็เห็น
นี่จะก็
ผักออกผักแรกวันนี้เอาออกแล้วผักหอมเนาะ ออกคักแท้นี่
อืม
อีกจักอาทิตย์หนึ่งนี่มาคอผักหอมไปใส่แจ่วน้ำมันมะนาวแล้วบัด
เสียแต่ว่ามีปวกแน่เนาะ
หันหน้ามาทางที่
ผักหอมรวมเนาะเพิ่นปลูก <laughs> กำลังสิติด
เพสีงามเนาะ เถียงเพิ่นหลังจากที่ว่า ตกแต่งใหม่ก็เป็นตาอยู่ขึ้น แต่จริงแป้นบ่นี่เนาะเอาแผ่นใหม่มาเปลี่ยนให้มันหัก
น้องมะนาวก็จำได้เนาะต้องสีอันเนี้ย เกี่ยวหันเกี่ยวนี่
ไผสอนจังเป็นมะนาว
เย็นหมูเย็นหนุ่ยอีก
เออ เคยเห็นเขาทักขึ้นจากทักอยู่แต่ไปลองจับของเขาหนุ่งเบิด ลุกไปลุกมา
จักเมื่อจะไปเฮียน
เบิ่งกันทักมือเดียวมั้งจะ
ใจปองขนาดเนาะ
แพงบ่ซื้อเข็มมานี่นะ
กินนะ ไปพัน
เออ
เบิ่งเขาเมื่อเดียวก็เป็น
ทักเสือจะเป็นบ่ทักหมวกเฮ็ดหมวก
ไม่ทางเถื่อ
ลองทักหมวกเบิ่งเด้อ พอเห็นเขาทักก็งามเด้หมวกมันออกหนาๆเด้
ใช่บ่ได้มีย้อยมีหยังบ่
ทางใช้ย่อย
เอาใส่ย้อยต่างหาก
แล้วกูใช้ย่อย
บ่คือว่าสิเอาพื้นใหญ่ลื่นนี่ก็ได้บ่
เออ
ได้ขนาดไผ่ได้หลายก็ได้จังได้
อืม เทื่อสิขึ้นก็โดนเติบเนาะ เพื่อคำนี้ได้ฮอดบ่ยาวยาวได้บ่ขาแขนนี่
ชีวิตเพื่อนบ่
อืม
สามแม็กนะ
อืม
อยู่
ไปดีนะมัน
ไปดีนะเพิ่น
อืม
น่าจะไป
สิไปตอนนี้
เออสิไปจ้ะ
เอาไปก็เตะอ่อนใครก้อนเห็นเนาะ
ยังแดดอยู่
เป็น กินข้าวกินน้ำนะบ่จังสิไปเล่นนะ
จำเจียว
อืม
แล้วจะสิไปขอหุงแล้วเพิ่นว่าตำ กดมายังไผตูคือบ่ปลูก
อะไรกู
แต่สงสารกูหัวเนาะ ดิ้นบึ้มๆอยู่เพิ่นก็ได้
เออคำว่าคนกะ นับมือและสองสามมือเลย
สมน้องเตือว่าเมื่อบอกโคตรมาเผางัวซอยเด้
เผาข้ายืนหน้ากับพื้นลายอยู่เนาะ เดี๋ยวช่วงนี้นี่คือสิหานะ
เมื่อก่อนบัดนี้เอาเงินให้น้องมะนาวซื้อเหล็ก อันตัดเหล็กมือเพิ่นมืออื่นเนาะน้องมะนาว
พอ 10,000เนาะ
ฮะ
ประมาณนั้นแหละ
พอ10,000เนาะ
ประมาณนั้น
เออประมาณนั้น
อืม
เอาบ่
เอาเนาะบ่มีเงินป่านนี้
เอา เจ็ดว่าบ่อยากเอา
เอาเห็นว่าบ่เห็นว่าเอาทักแท้ขายก็พอได้อยู่อย่าจะตอบแบบนี้เลยจ้ะ
<laughs> จนตกใจหมดกินฮอดบ่สิพันโดดมือตัว
เพิ่นให้เก้า เพิ่นให้เก้าอ่ะ
เออเอาได้เงินว่าบ่เอากระบาปแล้วเพิ่นจะเอาให้บ่เอา
ปฏิเสธเงินนี่บาปเลยเนาะ
50,000น่ะสิพอ
ใจร้ายเด้อ พ่ออยู่10,000เดี๋ยวพ่อชิบใจตาเด็กหน่อยนะ
มาอีกมื้อหน้าบ่อย่าให้เห็นแน่โค้งดำๆแบบนี้
อืม
แล้วบัดดีดแตบๆอยู่
นี่น่ะผ้าลองปาดมึงดูผ้าน่ะ ปาดได้ปาดผ้าน่ะ
ฮะ
เอาผ้าปาดน่ะ
เอาโทรศัพท์แม่นี่ไปอยู่เลย
เงาไปไว้แท้น่ะ
ไปลอยเมื่ออีกนะ
หา
เมื่อหรอก
อืม
เมื่อก็ยา
พอไปก็ย่า
ยานอกมาพูดถึงไป
หาน้องเตอมาก่อน
อืม
เนาะ แม่ก็เป็นห่วงงัวข้าเจ้าไปเป็นห่วงเจ้าอีกเด้อค่ะ
แหมบ่ไปยาเต่าบ่ไปยา
ไปดินกลางเวทกลางเวทเพิ่นฮ้อนอากาศเพิ่นฮ้อนเพิ่นเสียกมันดีน้ำติ
ยังใช้มือเฮือนเนี่ยกับหมด มีแต่มันพอม่อนได้อยู่หารรถไถมันอยู่หัน
พังสิว่า ผัวเมียเพิ่นอยู่นำกันเขาไม่ปากมันเจ้าอย่าไปกวนเพิ่น
<laughs> เออ ผัวกับเมียเพิ่นอยู่นำกันเจ้าสิไปเล่นน้ำว่า
บรรยากาศร้อนๆที่เพิ่นก็เปิดพัดลมปิดประตูไว้
ผิดปรากฏการณ์อย่างยิ่งใหญ่ได้อหั่น
เพิ่นบ่ได้กินน้ำเจ้าเลยค่ะบ่ต้องไปดอก
เพิ่นจะอยู่2 ต่อ 2บ่
แม่นเพิ่นก็อยู่เป็นส่วนตัวครอบครัวเพิ่น เพิ่นอยู่ในเฮือนจะสิไปบุกเข้าไปดินบ่แม่นแนวเด้
<laughs>
เนาะ พูนเห็นเพิ่นออกมา ยามแลงคนพาคนอยากจะไปลิ้น อันนี้เพิ่นไปอยู่ในห้องไปลิ้นน้ำแน่ เพิ่นอยากอยู่ครอบครัวเพิ่นเด้ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นผัวใหม่เมียใหม่
อืม เดี๋ยวเบิ่งตากันติ
อืม
ไปดิ้นน้ำบาดโอ้ยเจ้าก็เป็นกกคแล้วบาด
ไม่เห็นบ่สาลาย
จักสิเว้าหยังกขคน่ะ
จักหยัง
มันฮ้อนๆแบบนี้เพิ่นบ่ได้ดิ้นน้ำเจ้าแล้วคุณน่ะน้องเตอก็มาทางนี้เมื่อทางเหนือมาทาง
ตายแล้ว ว่าทำเป็นแขกหลอกตะกี้บ่ลง ตายคักแล้วบ่
ตายดีบ่นะ
ตายแล้วแต่
อ้าตายดี
ให้สิมาผังช่วย
อ้าพี่น้องเอ้ย
ผังมันสิงาน
อ้าวกินนี่เพิ่นน่ะลิ้นมันบึ้มอยู่เนาะตาข้างเลย
ตายแล้วเนาะ ถ้าแม่นเพิ่นใจสิขาดเนาะ
ตายวะ
อืมตายดีแม่นความเจ้าเว้าอยู่น่ะ
<laughs>
ตาส้นเลย
เดี๋ยวพอเพิ่นสิประกาศให้บ่
แล้วพี่น้องที่นี่เห็นดินเราดาวแม่นเพิ่นใจสิ
บอกทำเลย
เพิ่นประกาศกับอันบ่ฮู้งัวคนเนาะ
ขาดเนาะ ทางเจ้าของเพิ่นก็เอาน้ำให้กิน
โทรสิลูโทรสิลุงคำแล้วเด้อ โทรสิลุงคำแล้วเราสิว่าเผาอยู่ใช่
อืม
งัวตายแล้วพี่น้องน้องงัวน้องเต่าเพิ่นก็สี่มื้อบ่คือห้ามื้อเนาะ ก็ได้เสียชีวิตลงไปที่เรียบร้อย
มาไผที่มันขุดกันเผาจังแล้วมันสิใหม่ ขุดเปลือกมันสิถมงัว
แม่นเผาเอานะสิง่ายเพราะว่าฟืนก็หลายอยู่แล้ว ได้มรณะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าน้องมะนาว
เผาเอานี่สิไข่กลัวคุดเนาะ
ถ้าขุดนี่ต้องเดึกเนาะเอาหลายเม็ดเนาะ
เดี๋ยวกูเพียงหัวใจมันจะ โอ้เนาะ
3-4 เม็ดพู้นจักเนาะ
เออ
มันเน่าอ่ะ
คุดตื่นไหนมันก็เน่ามาขวดได้
ซ้ำกับพูดของน้ำพู้นเลยเนาะ ใจขาดแล้วงัวเจ้ามะนาวเว้ย เป็นจังไดบัดนี้รู้สึกเสียใจบ่
เสียใจน้ำหนองมะนาวเนาะ
เสียดายมันอยู่มันหาได้หามบ่ได้
ปีนี้ก็บ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังแล้วนั่งเฉยอยู่แล้วบัดนี้เนาะ
ตัวเดียวไปแห้งตายใช่ไหมเนาะ
ตายบ่นี่นะ
ตายแล้ว
ตายแล้วตาส้นอยู่
ของถึง
ที่มันอยากตายแล้วมันอยากสักแล้วมันหายใจบ่ออก
อืม
อยู่ห่างๆเพราะว่ากินของงัวกับงัวเป็นงัวที่ทาโซกอ่ะมันสิกระทบกระเทือนเจ้า
อืม
ผิดพลาดต้องขอโทษขออภัยเนาะ
ตายเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าเพิ่นก็ได้เสียงัวหนึ่งตัวไปแล้วเนาะเพิ่นก็สิได้ไปขาย
ก็ถือว่าน้องมะนาวนี่บ่มีงัวเลี้ยงเลยปีนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเรืองัวตัวเดียวเนาะก็ตายแล้วเนาะ
ตาย ท้องบ่ย่อย
ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สว่างกะ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี